เคสเล็กๆ สไตล์มินิมอลแต่ยัดสเปคจัดเต็ม นี่เลยเคส Segotep หรือจะเป็นเคสแหวกแนวปรับ Airflow ได้อย่างนี้เลย โอ้โห เปิดเป็นบานเกล็ดหน้าต่างเลย หรือใครอยากเอาใจสาวๆสตรีมเมอร์ นี่ไหมเคสมินิมอลน่ารักน่ารักหน้ากากเนี่ยถอดไปทำสีพ่นสีได้ด้วยนะ และจริงๆเนี่ยเขายังมีอีกหลากหลายรุ่นหลากหลายเวอร์ชันหลากหลายแบบหลากหลายแนวแถม power supply พวกเทพๆแปดสิบพัทไทเทเนียมเนี่ยเขาก็มีเหมือนกัน เราพาไปดูกันดีกว่า อย่างตัวนี้ครับ พันสองร้อย วัตต์รองรับ สอง การ์ดจอได้มี พี ซี ไอ อี Gen ห้า ห้า ช่องด้วยกัน แถมยังมีรุ่นอื่นๆ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ อีกเพียบ หรือถ้ายังโหดไม่พอเนี่ย เจอนี่ไหมล่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ รองรับการ์ดจอรุ่นใหม่ด้วย และถ้าคุณกลัวร้อนเนี่ยเขายังมีพัดลมอีกมากมายหลากหลายสีสันแถมความพร้อมกับตัวชุดน้ำอีกเยอะแยะมากมาย แถมเคสแปลกๆที่เหมาะกับประเทศไทยเนี่ย Airflow เน้นๆเนี่ยเขาก็ยังมีอีกเพียบ หรือถ้ากลัวร้อนแล้วราคามันกลัวจะแพงไปเนี่ย heat sink ลมเขาก็มีนะ ที่สำคัญเลยยี่ห้อนี้เนี่ยราคาถูกมาก